สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม.4 นะครับ ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Upbeat 4 นะครับ นั่นเลยครับ วิธีการเรียนที่ถูกต้องก็คือนักเรียนต้องทำมาก่อนนะครับเอาอันนี้เอาไว้เพื่อ สรุปก็ได้หรือว่าศึกษาเริ่มต้นก็ได้นะครับ และเสร็จแล้วจึง จะได้ใช้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นอักษรเจริญของอักษรเจริญทัศน์นะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับ สนับสนุนครูได้โดยการกด Subscribe นะครับ กด Join ข้างล่างก็ได้นะครับหรือว่า กดปุ่ม Thanks ข้างล่างก็ได้นะครับ คุณจะได้มีกำลังใจในการทำเยอะๆ <laughs> โอเคนะครับ เราจะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันนะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาดู Upbeat 4 สำหรับนักเรียนม.4 นะครับ unit ที่ 2 นะครับ unit ที่ 2 ครับ Lifestyle นะครับ Lifestyle จะแบ่งเป็น vocab grammar แล้วก็ function นะครับ มาดู vocabulary ครับ จะมีเรื่องเกี่ยวกับ city life กับ country life นะครับ ชีวิตในเมือง ชีวิตในชนบทนะครับ job workplace and job quality นะครับ งานครับ สถานที่ทำงานแล้วก็ คุณภาพของประสิทธิภาพของงานนะครับ adjective with preposition นะครับคำ adjective ที่มี preposition adjective noun phrase ก็คือ คำ adjective ที่เป็นคำวลีคำนามนะครับ People of the world ครับ A city slicker or a country lover นะครับเมืองที่น่า ลื่นไหลหรือ รักในชนบทนะครับ People of the world ครับ A เป็นทิวทัศน์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ Fantastic scenery A นะครับ B traffic นะครับ เป็นการจราจรที่คับคั่งนะครับ Air pollution ด้วยเป็นมลพิษทางอากาศนะครับ ส่วนข้อ C เป็น convenient public transport เกี่ยวกับการเดินทางนะครับ ความสะดวกสบายในการเดินทางครับ ข้อ C ข้อ D เป็น ที่ช้อปปิ้งขนาดใหญ่นะครับ ส่วนข้อ E เป็น มีเพื่อนบ้านอยู่ในย่านที่สงบนะครับ City life country life ครับ ชีวิตในเมืองกับชีวิตในชนบท Which describe country life and which describe city life? Country life ก็ชีวิตในชนบทนะครับ City life ก็ชีวิตในเมืองครับ ลองดูนะมี A ถึง E นะครับลองอ่านดูความหมายแล้วก็จะพอที่จะเดาออกนะครับ เสร็จแล้วลองมาเช็คนะครับ Job and workplace ครับ Who are they and where do they work? พวกเขาคือใครและพวกเขาทำงานที่ไหนครับ Dentist ก็หมอฟันนะครับ Dentist surgery นะครับ ก็อยู่ในร้านหมอฟัน Barista นะครับ ในคาเฟ่หรือ coffee shop ครับ คน พนักงานชงกาแฟหรือบาริสต้าครับ Security Guard ครับ เจ้าหน้าที่รปภ รักษาความปลอดภัย Bank Office Block นะครับ หรือ Shopping Center Journalist ก็คือ เป็นผู้สื่อข่าวนะครับ อยู่ที่ newspaper office หรือ TV หรือ radio station นะ Librarian ก็อยู่ library ครับ Librarian ก็ บรรณารักษ์ครับ Waitress กับพนักงานเสิร์ฟหญิงนะครับ อยู่ใน restaurant พยาบาลครับ อยู่ hospital หรือ doctor surgery นะครับ ร้านหมอ Curator อยู่ museum นะครับ ภัณฑารักษ์เรียกภัณฑารักษ์นะครับ อยู่พิพิธภัณฑ์ ภัณฑารักษ์ก็คือ พนักงานพิพิธที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นั่นเองครับ ภัณฑารักษ์ Teacher เนี่ยไม่รู้จักแน่เลยใช่ไหม <laughs> อยู่ school นะครับ Pharmacist อยู่ Pharmacy ครับ Pharmacist ก็ เป็น เภสัชกรนะครับ อยู่ร้านยาครับ Match each job quality to its meaning ดูความหมายครับ คุณภาพของงาน ครับ กับความหมาย ทำก่อนนะครับ แล้วถึงมาดูนะครับ Job and quality งานครับ คุณภาพของงานครับ Which job quality should each of them have? พวกเขาควรจะมี คุณภาพของงานแบบไหนครับ Careful ระมัดระวังนะครับ Responsible รับผิดชอบนะครับ ส่วน caring ก็ห่วงใยนะครับ อันนี้ cheerful friendly หรือ polite นะครับ เป็นกันเอง นะครับ cheerful ก็ร่าเริง เป็นกันเองและสุภาพนะครับ polite Calm นะครับ ก็เงียบสงบนะครับ แล้วก็ responsible นี่รับผิดชอบนะครับ Science ในจริงใจนะครับ honest นี่ซื่อสัตย์ อันนี้ practical นี่ใช้ได้จริงนะครับ responsible นี่รับผิดชอบ organize นี่เป็นระเบียบนะครับ polite สุภาพครับ Cheerful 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 นี่ร่าเริงนะครับ friendly ก็เป็นกันเองนะครับ polite สุภาพ พยาบาลก็ต้องอดทนนะครับ patient caring ห่วงใยนะครับ careful ระมัดระวังนะครับ friendly เป็นกันเองครับ responsible เป็นรับผิดชอบ ภัณฑารักษ์ครับก็ patient อดทนนะครับร่าเริง cheerful friendly เป็นกันเองเป็นมิตรครับสุภาพ polite คุณครูนะครับ คุณครูก็ต้อง อดทนนะครับ อดทนนะครับ practical ก็ ทำงานได้จริงนะครับ friendly เป็นกันเองนะครับ responsible รับผิดชอบนะครับ organize คือเป็นระเบียบ นี่คือลักษณะของครู นี่คือลักษณะของครูนะครับ ลักษณะของครู อันนี้เภสัชกรใช่ไหมครับ อดทนครับ patient นะครับ caring ห่วงใย เรามาดูคำพูดนี้เป็นของใครนะครับ Are you ready to order, sir? จะสั่งพร้อมจะสั่งหรือยัง Waitress ใช่ไหมครับ ดูรูปก็รู้แล้วนะครับ You have a meeting with Mr. Smith at 1 p.m. นะบ่ายโมงนะคุณมีประชุมกับนายสมิธที่เลขาแน่นอนเลยนะครับ 1 a.m. and everything quiet ทุกอย่าง ตีหนึ่งนะ ทุกอย่างเงียบ over and out ทราบแล้วเปลี่ยน Please return the book in 2 weeks กรุณาคืนหนังสือภายใน2สัปดาห์ Librarian นะครับ Open wide อาปากกว้างๆ Dentist แน่นอน I'd like to ask you some question, please. ขอสัมภาษณ์สักหน่อย For homework, please do exercise on page 5 การบ้านหน้า 5 นะ Let's take your temperature and see how you are นะ มาวัดอุณหภูมิดูที่ว่าคุณเป็นยังไงมั่ง How much would you like to pay in? จะฝากเท่าไหร่ Here's your change นี่เงินทอนนะ Adjective with preposition นะครับ adjective นะครับ full different เต็ม different ต่างๆนะครับ crowded แออัดนะ familiar ก็คุ้นเคยนะครับ famous ก็มีชื่อเสียงตามด้วย from to with of for นะครับ ดูว่าอะไรคู่กับอะไรแล้วหมายความว่าอะไรจำไว้ด้วยนะครับ famous for นะครับ familiar with นะครับ crowded with different from นะครับ family to ครับ full of ครับเต็มไปด้วยนะครับ แต่ละตัวก็จะมีความหมายที่ต่างกันนะครับ Famous for ก็มีชื่อเสียงสำหรับนะคุ้นเคยกับ familiar with famous for familiar with ครับ crowded crowded with ครับ crowded with ก็แน่นหนาแน่นไปด้วยนะครับหนาแน่นไปด้วย different from แตกต่างจากครับ familiar to ก็คุ้นเคยกับ full of ก็เต็มไปด้วยครับ adjective บวก noun phrase นะครับ busy local corner expensive bookstore นะครับ shop old fashion empty fancy well organized เป็น adjective ที่เป็น noun phrase นะครับ เป็นวลีนะ เป็นกลุ่มคำครับ ที่เป็นนาม Tree line เป็นถนนที่เป็นทางแยกนะครับ อย่างนั้นมั้ง Narrow ก็แคบนะครับ Tree line เนี่ยมีต้นไม้เรียงรายนะครับ Narrow แคบนะครับ Congested แออัดนะครับ Wide กว้าง Street นี่แปลว่าถนนนะครับ Long ยาวนะครับ Smooth นี่ราบเรียบนะครับ ส่วน Bumpy นี่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ Scenic Scenic ก็งดงามนะครับ อันนี้ Quiet เงียบนะครับ Quiet เงียบ Isolate นี่โดดเดี่ยวนะครับ Pretty สวย Small เล็กครับ อันนี้หมู่บ้านนะครับ Village Attractive มีเสน่ห์นะครับ Greenish สีเขียวนะครับ Strange แปลกครับ Lovely น่ารัก Semi detached นะครับ semi บ้านแฝดครับ บ้านแฝดนะครับ comfortable สะดวกสบายนะครับ traditional นี่แบบดั้งเดิมนะครับ spacious กว้างขวางนะครับ terrace ก็ระเบียงนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของบ้าน house ครับ Cozy cozy นี่อบอุ่นสบายนะครับ warm อบอุ่นครับ one story ก็ชั้นเดียวนะครับ shadowy นี่เงานะครับ town นี่เมืองนะครับ เมือง Industry ก็ทางเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับ large ใหญ่ Modern นี่ทันสมัยนะครับ town เมืองนะครับ clean สะอาด Touristy นี่นักท่องเที่ยวนะครับ Smoky หมอกควันนะครับ High rise เนี่ยสูงละฟ้านะครับ Charming มีเสน่ห์ครับ อันนี้เป็น town เป็นเมืองนะครับ Restaurant นี่ภัตตาคารนะครับ มาดูคำภัตตาคารนะครับ Elegant งามสง่านะครับ Crowded แออัด Cheap ราคาถูกนะครับ Popular ก็เป็นที่นิยมนะครับ Fast food ก็อาหาร fast food ครับ ส่วนขวามือนะครับ well known เป็นที่รู้จักกันดีนะครับ Colorful มีสีสันนะครับ Fine dining อาหารเลิศรสนะอร่อยนั่นเองนะครับ Drive through นี่ขับรถผ่าน โอเคครับนักเรียนเป็นไงบ้างครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนบ้างไม่มากก็น้อยนะครับใช้ในการสรุปก็ได้หรือเอาไว้เริ่มต้นในการเรียนก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube Upbeat 4นะครับสื่อ Upbeat 4โดยผม Kru Suwat นะครับ จะได้มาติดตามกันเยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดจอยให้ด้วยนะครับ มาสนับสนุนกันด้วยจอยก็ได้นะครับ Thanks ก็ได้นะครับ Thanks ก็ได้กดปุ่ม Thanks ข้างล่างนะครับคุณจะดีใจมากเลยนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆที่มารับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ